อันนี้ขัวมันก็ใหม่มันสิดำขัวมันดำเลย
สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องคนที่รักนกเขาและก็รักการเลี้ยงนกเขาเนาะครับพี่น้อง โอ้ยกงว่างครับมื้อนี้ มาแวะหา อาจารย์สายหมอบครับผมมื้ออื่นหยุดพี่น้องขอหยุดครับมื้ออื่นเนี่ย บ่ได้จวดหลายมื้อแล้วครับบ่ได้จวดหลายอาทิตย์แล้ว ขอหยุดขอหยุดครับผม พูดนะกงก็ว่างโอ้ยนกก็บ่มี ไปหานกมาใส่กรงตัวที่ไหนเฮาจาน จานอ่าน
สวัสดีครับ
นอนห้องก็ตื่นบ่
น้องก็เตือนเขากาครับเขากา
โอ้ยเป็นไง
เฮ็ดกินมีนก
ดินหยังอ่ะ
กินปวก
ใส่
เดี๋ยวผมขัวไหม อันนี้เผาไว้แล้วแล้วเผาไว้บ่ดำจะไปขัวไหม สิขัวมันดำเลยมันไหม้ค่ากระทะเลยนะ
โอ้แม่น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  หัวดำๆเล่นบ่
ขัวมันดำเลยอันนี้มันก็เผาไว้แล้วรอบนึงแล้ว เดี๋ยวไปขัวมันดำปื้อๆไปเลยขัว
แม่นแม่นแม่น
มันไหม้ในกระทะเลยมันไหม้ในค่ากระทะเลย
เฮ็ดสูตรอันนี้เด้อ
ใช้น้ำยาน้ำกินนี่
ใส่น้ำยาขนมจีน
ยาปลา
ใส่น้ำยาปลากับพ่อบ่ต้องไปใส่กะทิใส่นั่นดอก
เมื่อ
แต่ก่อนใส่หยังก็
ใช้หลายอย่างแต่ก่อนน่ะ
<laughs> แต่ก่อนหยังใส่หยังครับ
จักงู
สูตรนี้สิใส่หยังแหน่
อันนี้ใส่กะทิเอ้ยใส่น้ำยาปลานี่
ใส่น้ำยาปลา
ใส่น้ำยาปลาไปเผ็ดๆเอาน้ำตาเอาน้ำปลาใส่
ใส่เกลือบ่ ใส่ เอาน้ำปลาบ่
เออ
บ่ใส่เกลือบ่
ก็แล้วจังหลายน้ำปลาน่ะ
ติ
น้ำปลาใส่จัก แก้วใหญ่นึงหมดแล้ว
แก้วใหญ่หนึ่งมันเถาะ
เออ
เอาคัน
เครื่องขวดแล้ว
โอ้หลายเติบอยู่แบ่งกัน
ดินหลายปานนี้ ดินหลายปานนี้
ดินทั้งนี้ก็เบิด หินก็มีเด้
บ่นี่ขัว
ทั้งนี้
สิ
ครับ
ไปขัวมันดำเลยมื้อนี้
เฮ็ดดินให้นกเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนก็เป็น
อันนี้เผาไว้แล้ว
แต่ก่อนก็เป็นปวกนี่ครับผม
เป็นปวกอยู่ นี่เผาไว้มันจะบ่ไหม้บัดนี้
อันนี้ พี่น้องปวกนี่บ่แม่นปวกสีเด้อครับนี่
ปวกกัน
มันสิมีปวก
ปวกให้นกคุมอ่ะ
มันสิมีปวกอยู่สองอย่างเนาะจานเนาะ
อันนี้ปวกให้นกคุม
บ่แม่นปวกใหญ่นะครับอันนี้คือปวกน้อยครับปวกให้นกคุม
ปวกน้อย อันนี้ปวกน้อย นี่แม่มัน มดมันขึ้น
ครับผม
แม่มันก็มี
บ่ แม่นปวกสีแต่ปวกสีมันมีแต่ดินเนาะจานเนาะ
อันนี้ขัวให้ไหม้คากระทะเลยนี่
เด้
มันหอมในกระทะเลยจังก็มันใส่น้ำยาเราขัวน้ำยาใส่อีก
นั่นแหละ เฮ็ดมันดำๆอะนะ
มื้ออื่นพุ่นละเฮ็ดบ่ได้หยุดมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นไปหา
มื้ออื่น
ศาลา มื้ออื่นจะไปไม่ไป
มีสายล่าวันดอกมื้ออื่นโอ้มื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่น
มื้ออื่นศาลามื้ออื่นนี่ แปด
มีนัดครับผมมีนัดเจอแล้วครับมื้ออื่นเนี่ย เดี๋ยวเจอไผอำๆไว้ก่อนครับเพราะว่ามีนัดครับมื้ออื่นเนี่ยสิออกไปครับ
กับอาจารย์ใหญ่เพิ่น
สายหมอบ วานบ่ได้ออกโดนที่จานเพิ่นว่า ซึ่ง อยากต้อนกให้พี่น้อง ผมก็มี คอนเซปต์อยู่ครับว่าสิพาอาจารย์อันไปหานกมาฝึกจักโตพี่น้อง พอได้เล่นพอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เพลิดเพลินในวันหยุดเนาะครับเนาะ ว่าเล่นแต่โตเก่าหลายมันก็เซ็งเด้อาจารย์ แม่นบ่ล่ะให้พักมันก่อน
ต้องว่าเฮ็ดดินให้นก นอนนอนห้องก็ตื่น
ฮะ
นอนห้องก็ตื่นนอนล้างนอนหน้าอยู่อันมา
สิไปจักโมงมื้ออื่น
ออกกามาก็มาหับติล่ะ
จักโมง
8 โมงออกกา8 โมงมา
เด้
เออ มาท่าโลด
กา 8 โมงบ่
อืม
ปาดโธ่คือคักเขาว่ะสายหมอบ สายหมอบกระจอบใจ มาตรฐานแล้ววะ
นกมาจ่อแม่ปวก
นอนผมก็ตื่นบ่เดี๋ยวนี้
อืม
ปลุกโอ้ ผมเลิกงานมาแวะครับผม แวะ เพิ่นนอนผมก็ตื่นบ่จัก
เข้ากะนี่เลิก8 โมงเนาะ
เลิก8 โมงได้โอจักชั่วโมง
โอ3
ติ โอ3 ชั่วโมง
อืม
มีเงินใช้บ่
ฮะ
มีเงินใช้บ่
บ่แหล้วมันก็หาเงินเนาะมันหาเงินมันก็หาเงินใช้เนาะ
ฮะ
มาแต่น่ะ ซื้อหยังนี่
บ่ซื้อให้ซื่อๆนี่ล่ะ
ให้หยังนี่
เอ้าก็ยังว่าให้เนาะ
เอาใส่กรงนกไว้
โอ้ยใส่กรงได้ให้ เงินนี่แหละที่พี่น้อง กดติดตามกดอันนั้นเฮา
นี่ไว้ซื้ออาหารนกซั่น
ฮะ
ไว้ซื้ออาหารนกพอดีเลย
บ่เอาไว้ใช้โลด นี่ล่ะที่พี่น้องเพิ่นกดติดตามที่เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาอะ อันนี้ล่ะ
ช่วงนี้ฝนตกเล็งๆถึงบ่ได้ไปไสเที่ยช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเลย
ครับ ครับก็
วันนี้ฮอดฤดูกาลแล้วบัดนี้
เนาะ มีเต้น <laughs> แต่เบิ่งครับตอนนี้ล่ะครับนี่ล่ะมันฮอดฤดูกาลครับต้อง
เข้าหน้าหนาวแล้วบัดนี้เฮ็ด ใส่ ฮอดฤดูกาลแล้วครับฮอดฤดูกาลก็ต้อง
เอา
เร่ง ฝึกนกฝึกหยัง
เอาไว้ถ้าใช้
อันนี้ก็ เฮ็ดตีนสุด บ้านนอกบ้านนอกเฮานี่ล่ะ
ดีใจก็ แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวแบ่
อันนี้ดิน
งกัน
ปลวกสิเฮ็ดให้ดำเลยสิคั่วตอนนี้บ่ทันดำสิไปคั่วมันไหม้ในกระทะเลยนะ จะค่อย ปรุง จักหน่อย
เอา เงินให้บ่ให้พรบ่
บ่
<laughs> เงินมาใส่บ่จักบ่
จักมาแต่ไสแล้วอันนั้น อันเอามาให้ก็เอาแหล้วเนาะเงินเนาะ <laughs>
เอ้ย นั่นละเงินพี่น้องเพิ่นเบิ่งช่อง YouTube เฮานี่ล่ะ
เอามาให้ก็เอาแล้วเงินเนาะว่าเงิน
ครับ มันก็บ่ทันได้ มันก็บ่ทันได้หลายดอกบ่ทันได้หลายบ่ทันได้นั่นดอกครับ ครับพี่น้องอาจารย์สายหมอบเรา
เผาไว้แล้วอยู่ที่ไปคั่ว เผาจำนี่เอาไปคั่วมันไหม้มันดำไปเลยไหม้ในกระทะเลยบ่ต้องไปสนใจกระทะไหม้ดอกบ่ไหม้ดอกกระทะคั่วมันดำมันสิได้ดำนำกัน
บ่อย่าเฮ็ดสูตรเก่าเด้อ
บ่สิใส่น้ำยาขนมจีนว่าเมียสิพอดี
เออใส่น้ำยาขนมจีนใส่น้ำปลาที่เจ้าว่านั่น
บ่สิเฮ็ดไอ้ใส่กระชายหลายๆ กระชายตะไคร้กระชายก็ ตำมุนเลยก็ดอกไอ้หัวกับตะไคร้น่ะ
หรือสิเอาคั้นใบตะน้ำใบตะไคร้ใส่นำ
บ่สิหัวมันน่ะสิตำเลยสิตำให้มันมุนไปเลยนะหัวมันน่ะ
ลองบ่ <laughs> โอ้ ตำหัวตะไคร้กับหัวกระชายนำ
เออ เออหัวตะไคร้หัวกระชายแล้วก็จั่งค่อยไปเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคนกินเฮ็ดใช้เดี๋ยวนี้โดยตรงเลยแล้วก็บักพริก
เอ้า นกตัวนั้นเสียงลูกคอคือเป็นกรอกกรอกจั่งซั้น เสียงบ่ทันได้เต็มปานใดดอก
เล่นดีเลยนี่
เอาตัวไหนไปมื้ออื่นน่ะ
ดีพระเอกคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ย
<laughs>
เอ้ยบ่มีนกบ่ขันบ่อยากเอาไปเลย
เอ้ยไปแล้วก็ขันนก มันเคยเล่นอยู่มันก็ต้องเล่นคือเก่าเดี๋ยวนี้มันบ่คือเก่าแล้วเด้มัน
เป็นจั่งใด
ไปเบิ่งใหม่ได้หยัง
โอ้ยย่างสายตาทางนี้สาดเบิ่งเนาะ
เออ
เอานี่ล่ะ
เก่า
สูตรนี่ล่ะใส่ขั่วดีๆ
สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเผ็ดๆ
ขั่วดีๆ
ใส่จัก หัวดำๆซื้อปลูกไว้ท่าแล้วปลูก
บ่เพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นว่านั่นอยู่เพิ่นว่าสิมี แนวนั่นให้อยู่มื้ออื่นก็เอากรงไปนำคันเฮาได้นกมาฝึก
กงว่างหลายอยู่เนาะสิเอากงมัน
แม่นก็เอามาเพื่อมันส่วนมันสิพอฝึกดีซ้ำไว้
กงนี้ก็สิ
ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาบ่ผ่านก็ปล่อยออก
ตัวนี้ออก
อันนี้ไปเอามาฝึกไปเอามาฝึกลองเบิ่ง
บ่ได้ล้างจักเที่ยมันนกมันไปหมดแล้วบ่
ก็บ่ล้างเนาะ
ค่อยกิน
ก็บ่ล้างไว้เนาะ
อันนี้ก็ถ่ายออกอันนี้ พวกนกกระจอกเข้าไปป่องใดมันคือเข้าได้วะ
บ่ถูกตาจักกรงดอกพี่น้องถ้าถูกตาบ่เหลือแล้ว
โอ้เนี่ยอันกงงามๆออกไปหมดแล้วแม่
บ่ถูกตาจักกรงดอกอีนี่ ถ้าถูกตาไปเบิดแล้ว
หัวดิหัวดิ
ฮะ
หัวมันน่ะ
หัวหยัง
เอา
อยู่ไส พู้นพะเนียด อันนี้ก็หักเบิดแล้ว นี่เอากรงไปนำมื้ออื่นน่ะ เอากรงนกไปนำ กรงเปล่าอ่ะ อิหยังอีกก็นี่เอามาใส่นี่
โอ้
โอ้ยเอา ใส่หยัง
โอ้ยใส่ เม็ดตัวนี้ออกไปตัวนี้
โอ้ยออกจังได นั่นมันทักไปแล้ว
ใส่อันไว้ดู
เอาไว้แต่ใส่กรงไหม
ใส่หมดตัวนี้
ตรงไหนมันเป็นแต่ใส่ยังไงใส่ นี่ครับสูตรดินดำพี่น้อง ดินดำนี่ ถ้าอาจารย์ท่านใดสิเฮ็ดก็ ต้องเผาก่อนเนาะครับพี่น้อง อันนี้อาจารย์อันจะเผามันบ่ทันได้ทั่วปานใดครับ ต้องเอาไปคั่วอีก
มันคันเผาใหม่มันเลยมันเป็นขี้เถ้าเขาจะไปคั่วมันดำในกระทะทีเดียวเลย ยอง มันก็จะแตกออกบัดนี้ เขาต้องค่อยมาฮ้อนเอา
ไปคั่วแล้วก็ส่วนผสมอีก
ใส่แต่น้ำยานี่แหละน้ำยาน้ำกินกับน้ำปลาตัวน้ำปลา นี่เฮานี่แหละ ใส่น้ำปลาลงไปมันเข้มๆจักหน่อย มันกินเพราะน้ำตาลและน้ำปลาก็ดีกว่าเกลือเกลือมัน
โอ้มื้อเช้านี่เอาเจ้ากาซ้อมสองมื้อแล้วล่ะมื้อวานนี่เอาพงศิริ รู้จักว่าติดหยัง
ติดหยัง
เอี้ยง
เอี้ยง
เอี้ยงห้องแวกๆอยู่มื้อเช้านี้เอาเจ้ากาขึ้น พี่น้องมื้อเช้านี้เอาเจ้ากาขึ้นเอาเจ้ากาขึ้นก็ มีนกเข้ามารวมอีก แป๊บนึงห้องแอ๊กๆอีกโอ้ยว่ะพี่น้องเอ้ย
ใช่สายเอียง
หมานเอียงตลอดเลยแหม
ครับ
โอ้หยังดอกมันเป็นถิ่นไอ้นี่เป็นถิ่นนกเอี้ยงมันมาเกาะ แต่ว่ามื้อนะมื้อเช้านี้หลุดออกเอง มื้อเช้านี้หลุดออกเองมื้อนั้น ได้ปลดออกอยู่เพราะว่ามื้อนั้นใส่พะเนียดน้อยซานหักออกบ่ได้เด้ล่ะ พี่ดำ
รถทางแล้วออกไปเลยน้ำ
เฮ้ยล้างไว้กรง ฮอดเวอร์ซันแล้วเด้ฮอดฤดูกาลแล้วเด้ที่นี่ ล้างไว้ ช่ำตัวที่นี่ ถ้าหยังปีกายนี่ได้นกจักตัวได้นกตัวเดียว
หยัง
ช่ำไว้อ่ะ
นกของปีที่แล้วบ่
เออ
เรียบวิ่งเดียวตัวเดียวนกกันที่ว่าจะเลย
แม่นปีกายนี่ได้นกตัวเดียวนอกนั้นก็ แจกจ่ายใส่สอย
ไปหมดแล้วช่ำไปตัวเดียว ช่ำไปตัวเดียว ตัวไม้
ตัวไม้ มีตัวเดียวตอนแหล้วนก
ช่ำไปตัวเดียว
นั่นครับนกเหลือ3ตัวขอรอ
3ตัว ไปหมดแล้วล่ะ
<laughs> แต่ก่อนนกมีเป็น10 <laughs> เอานี่นะเดี๋ยวซ้ำไหมครับฤดูกาลนี้ซ้ำไหม ซ้ำไหมจังค่อยหาไม้มาใส่กรงเปล่าๆไปกรงเปล่ากรงว่างก็มี นะพี่น้อง ครับมื้ออื่นครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้ออกไปจวดมื้อนี้เขามาแวะ อาจารย์อันเนาะพี่น้องพอดีกับหัวหารเม็ดใหญ่ผมเบิดผมนี่มาซื้อหัวหารนำครับ
น้องเตรียม ซื้ออยู่บ่กูจะเอาอันถุงนั้นไป
ถุงนั้นเปิดไปกัน
บ่
บ่เปิดเอานั่นเอาถุงนั้นไปกันก็ได้
ซื้อมาตั้งแต่ป้องกันก็
นะครับพี่น้องจังใดก็ขอฝากติดตามนำด้วยนะครับเด้อ
ถุงไว้
ช่อง Jassada Sangdee ครับผมพี่น้อง ฝากติดตามนะครับเฮ็ดเกี่ยวกับนกเขาเฮ็ด สนุกสนานเฮ็ดเฮฮาไปซั่นล่ะครับพี่น้องแจมๆความรู้นำ
โอ้จานอันที่ไว้หมดคือขึ้นคักวะ
นี่จ
ฮะ
านนั้นก็บ่แต่งกรงดีๆขี้ก็บ่เคาะออก
อาจารย์ หมดมันขึ้นกระโพดแท้
กรงเปล่า เฮ้ย
มันขึ้นกระโพดไหมเวลาฮ้อนออกเอา
มดแดงต้นเจาะ
เออเอาฮ้อนออกล้างออก
นี่ครับถุงละจักบาทถุงใหญ่
30 บาท
ถุงละ30ครับพี่น้อง
มาเอามาถิ่มไว้บ่ได้นี่จักเที่ย
ฮ้อนแหม มีแนวฮ้อนอยู่บ่แม่นบ่ฮ้อนโลดแล้วเนาะ
เออ
ร่อนออกเลยล่ะ นี่ครับต้องล้างนะครับพวกนี้ต้องล้างออก สำหรับ สิเอามาใส่นกใหม่นะครับพี่น้อง โอ้ค่ายกงเปล่าเอิ้น ค่ายกงเปล่าแต่ก่อนค่ายวังน้ำเขียวนี่ค่ายกงเปล่าละ
ให้ฮ้อนให้พร้อมบ่
ฮะ
ฮ้อนให้พร้อม
นี่ครับฮ้อนขี้ฝุ่นออกพี่น้องเพิ่นก็ซื้อมาแล้วมันเป็นมอดเนาะครับ ซื้อมาแล้วเป็นมอด นกบ่ค่อยกินเด้อพี่น้อง คันค่าเฮาฮ้อนออกจั่งซี้
เห็นบ่
ให้ คล้ายๆมอดล่ะครับมอดมดแดงนั่นล่ะเขาไปเจาะก็เป็นฝุ่น นั่นฮ้อนออกดีๆ โอ้มาตรฐานแต่ว่า จัดให้แน่โอ้ย
นกบ่ได้พ่อว่างโคโลอยู่ข้างทาง เลยเอามา
ไปทางไหนเฮามื้ออื่น
ไป
จวดจ้าด
จวดจวด กงว่างตามกงพอดี จะหานกมาใส่กรงไว้อีกก่อน
เออหามาใส่ไว้เลยทีนี้ หามาใส่ไว้บ่ใส่ไว้บ่ได้
มันเล่นดีบางนี้แต่มันเสียงหน่อยไปหน่อยเองว่ะ บ่ได้เซาเสียงจักเทื่อ
เสียงน้อยว่าติ
เออเสียงหน่อยไปหน่อย จะเล่นดีเฮ็ดดี มันมือละขันมันมือ
แต่ว่าเสียงอะทั้งผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเสียงส่ำนี้ล่ะวะ
ขันทั้งคู่นี่ มึง
แล้วแต่คนมักดอกคนมักนกเสียงน้อยมักนกเสียงใหญ่มักนกเสียงกลาง ผู้ใดเพิ่นมักจั่งใดเพิ่นก็เอาจั่งซั้นแหละ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะครับพี่น้องเนาะ
แต่
ซ้ำนี่
ของ
แหละครับมื้ออื่นเดี๋ยวสิพาออกสายหมอบออกไปจวดจาด
มืออื่น ตรวจมืออื่น
ออกไปจวด
รถถังเขาแหละ
นะครับอ้วนรถถังคือเก่าล่ะครับคลิปนี้ซ้ำนี่ผม Jassada Sangdee กับจัดอันเนาะครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนครับจังไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
เอา รถถังเขาแหละรถถังไปเขา
สวัสดีครับจันอันสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ